สวัสดีครับสมาชิกมวยอูเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวัน จันทร์ที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยล่วงหน้านะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับสำหรับตัวช่วยมวยหูหน้าตู้นะครับที่ตันเล่นนะครับ มวยหูเซียนช้างสายใต้นะครับ พิเศษนะครับ ตอนนี้รายวันนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สมัครกันมาได้ทุกวันเลย วันเสาร์ก็หนึ่งร้อยบาท วันอาทิตย์ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไม่มีคำว่าเก็บเงินเพิ่มนะครับ ตัวมาใช้บริการกันได้ รายเดือนนี่แปดร้อยบาท ฟังกันได้ทุกวันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะให้สมาชิกได้ฟังได้เล่นกันก่อนนะครับ คู่แรกนะครับ วันอาทิตย์นี้เจ้าจัดใจน้อยลักกี้บันเทิง เจอกับเจ้าปอนนำโชคสอปูมิพัฒน์นะครับ คู่นี้นี่ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ ฝ่ายเจ้าจัดใจน้อยลักกี้บันเทิงนี่อายุ สิบเก้า ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนเป็นมวยมาจากสงขลานะครับ ชกมาแล้วก็ เจ็ดสิบ กว่าครั้งอ่ะ ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับ ครั้งนี้สำหรับเจ้าจัดใจน้อยเนี่ย น้ำหนักปล่อยๆก็สิบแปดกิโลนะครับ ประเภทมวยสูงยาวมวยขวานะครับ จังหวะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารับเข่าแหลมนะปลายปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงอ่ะ ฟอร์มต่อยไว้ก็มีชนะยกที่หนึ่งเจ้าเพชรเสกสรรเกียรติปรับพาดที่ราชดำเนินแพ้น็อกเพชรแซมสันจอปัตริยากีฬาสยามที่ช่องเจ็ดแห่งนี้ ล่าสุดต่อยไว้ก็จะน็อกยกที่สองเจ้าชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองที่ราชดำเนินนะครับ ต่อยไว้ครั้งล่าสุดก็ วันที่สิบห้านะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เจ้าปอนนำโชคสอปูมิพัฒน์อายุ สิบเก้า ปีเช่นเดียวกัน ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะเป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราช การผ่านมวยนี่ดูว่ายังเป็นรองเจ้าจัดน้อยเจ้าจัดใจน้อยอยู่นะครับ ต่อยมาประมาณสี่สิบกว่าครั้ง เจ้าปอนนำโชคนี่เป็นมวยถนัดขวานะครับ เป็นมวยขวามวยบู๊นะครับซ้อมอยู่สอภูมิพัฒน์ที่นครศรีธรรมราช น้ำหนักปล่อยๆก็หกสิบกิโลน้ำหนักปล่อยๆนี่ดูว่าจะใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าฟอร์มช่วงหลังนี่แพ้มาตลอดสำหรับเจ้าปอนนำโชคตัวนี้ ต่อยไว้ก็แพ้เจ้าเพชรบางโตงสอเตจปันที่ราชดำเนิน แพ้ตับหลวงเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดนะครับวันนั้นพลิกเจ็ดแปดหนึ่งกันเลย ล่าสุดต่อยไว้ก็แพ้เจ้าไกลตองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่ช่องเจ็ด ต่อยกันที่ ช่องเจ็ดนะครับ บ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าปอนนำโชค แต่วันนี้นี่มาเจอเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับ คู่นี้ผมบอกที่เจ้าจัดใจน้อยลักกี้บันเทิงนะครับ มวยเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับ ดูว่าดีกว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่าฟอร์มก็ดีกว่านะครับ เพราะว่าเจ้าปอนนำโชคนี่ยังแจ้งเกิดไม่ได้เลย และยิ่งช่วงหลังด้วยนะครับแถวใต้นะครับ นครศรีแถวสุราษฎร์อย่างนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมดูอาการฟิตซ้อมนี่เป็นรองเจ้าจัดใจน้อยนะครับ ออกไปที่เจ้าจัดใจน้อยลักกี้บันเทิงนับคู่แรกจะชนะเจ้าปอนนำโชคสอปูมิพัฒน์ คู่ที่สองนับเจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังด้วยเจ้าแฟนฉันบอลมหาใจ อันนี้ก็ ซ้อมอยู่เกียรติเพชรเช่นเดียวกันเจอกับเจ้าตองพยัคฆ์จอมโอดสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนหรือเจ้าพยัคฆ์มังกร จอมโอดออโต้อาวันหรือชื่อเดิมเลยก็เจ้าสมิงเดชนายกป๊อตกมินบุรีนะครับ ฝ่ายเจ้า เสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนี่อายุยี่สิบปีส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับซ้อมอยู่ใกล้เกียรติเพชรนะครับเพชรเกียรติเพชรอ่ะ ขอชกมาแล้วหกสิบกว่าครั้งนะครับเป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องอาวุธหนักแรงนะปรังตีหมัดศอกแรง บูสู้ดีนะฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะสายรัตนปออมกลิ่นแพ้นกฤติใจปออมกลิ่นจานกเพชร ใจชนะเดชเดโชที่ช่องเจ็ดแห่งนี้นะล่าสุดนี้แพ้เจ้ารักแสนสุขสตเหี่ยวบางแสนวันนั้นพลิกร้อยละบาทกันเลยทีเดียว ฝ่ายเจ้าตองพยัคฆ์จอมโบสติดหลวงพี่น้ำฝนนะครับอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนนะครับชกมานี่หกสิบกว่าครั้ง ก็เป็นมวยขวานะครับออกแนวฝีมือตามลูกพี่เขาว่าซ้อมอยู่จอมโบสออโต้อาวันนะครับเป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องนับแกง ได้น้อยนอกได้ในดีล็อกคอไล่แขนกดตีดียัดไส้แรงนะปลายปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มต่อยไว้ก็แพ้เจ้าสมิงทองตุลาหนึ่งเก้านะแพ้นอกดำเดือดตีเจริญเมือง ชนะจอมประเดชนุปราณบุรีสองครั้งนับตีอ้อมน้อย วันนี้ผมยังชอบไปที่เจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับดูว่าหน้าเสือตอน ต่อยอีกครั้งหนึ่งครับนี่นี่ชอบปลา ตาซานมาโอด้วยนะครับสำหรับเจ้าเสมอสิงห์ตัวนี้มาต่อยแต่ละครั้งนี้ ความเชื่อถือนี่จะน้อยหน่อยนะครับวันนี้ก็ต้องดูที่หน้าเสือกันอีกครั้งนะวันต่อย แต่เบื้องต้นนี้ผมบอกที่เจ้าเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับอันนี้ก็มีหมัดศอกอันตรายอยู่นับต้นๆจะชนะเจ้าตองพยัคฆ์จอมโบติดหลวงพี่น้ำฝนนะครับออกที่เจ้าเสมอสิงห์นะครับคู่ที่สอง มาถึงคู่รองคู่เอกยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตหรือว่าเจ้าเสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรมเจอกับเจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยยิมหรือว่าเจ้ายอดเพชรปอเจริญแพทย์ คู่นี้ต่อยกันที่ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์นะครับก็ดูเอาเวทใหญ่หน่อย เจ้ายอดเสกสรรนี่อายุสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะเป็นมวยมาจากอุบลราชธานีชกมานี่ห้าสิบกว่าครั้ง ก็เป็นมวยถนัดขวานะครับซ้อมอยู่รถสวยจ่าเจที่เพชรบุรีน้ำหนักปล่อยๆหกสิบห้ากิโลนะครับประเภทมวยขวาสูงยาวฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งขวาต่อยขวาอาวุธจกจิกมีศอกรอสวนอยู่ ฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะเจ้าเพชรใหม่เพชรเกียรติเพชรที่ราชดำเนินแพ้กอไปสอยิ่งเจริญการช่างที่อ้อมน้อย ล่าสุดต่อยไว้ชนะเจ้าใจเพชรสิงห์มาวินที่วันลุมพินีมานะครับต่อยร้อยสามสี่ ฝ่ายเจ้ายอดเพชรพอจะเริญแพทย์ด้วยยอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับอายุยี่สิบสามปี ส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนนะครับเป็นมวยมาจากโคราชชกมานี่หกสิบกว่าครั้งนะครับซ้อมอยู่เพชรพรหมคุณมวยไทย ก็ประเภทมวยสูงยาวอุ่นมาเทศนะครับขวางหน้าแทงยัดไส้แรงหมัดศอกแรงบู๊ดุดันนะครับแต่ไม่ค่อยชอบหมัดนิดนึงอ่ะแต่ว่ายอดเสกสรรนี่ไม่ใช่มวยหมัดนะครับ ยอดเพชรนี่ต่อยไว้ก็ชนะจ้างตองเอ็มยูเดน แล้วก็ไปแพ้น็อกเจ้าจ้างตองเอ็มยูเดนที่ตะวันนานะครับแพ้สิงห์อุบลออุดรนะวันนั้นจูสวนสามสี่หนึ่งอ่ะ ครบยกนี่เจ้ายอดเพชรเป็นต่อนะครับกรรมการนี่ชูให้สิงห์อุบลชนะ แล้วก็ล่าสุดต่อยไว้จะนอกยกตีสามเจ้าพยัคฆ์เมกินจอมโอดศิษย์หลวงพี่น้ำฝนที่ราชดำเนิน คู่นี้ผมชอบไปที่มวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะครับ ดูดีกว่านะครับจะชนะเจ้ายอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกเจ้าพันศักดิ์ววันทวีเจอกับเจ้าพลังบุญแอสสันป่าทองว่าพลังบุญวสันใต้นะครับคู่นี้นี่แลกกันเดือดแน่นะครับ เจ้าพันศักดิ์ววันทวีอายุยี่สิบสามปีแล้วส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนนะครับชกมาเป็นร้อยประเภทมวยถนัดขวานะมวยขวามวยบูซ้อมอยู่ววันทวีที่ชัยภูมิ น้ำหนักปล่อยๆก็หกสิบสองกิโลนะครับสำหรับเจ้าพันศักดิ์ตัวนี้เป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเชิงครบเครื่องเปิดเกมนับเตะหนักต่อยแรงล็อกรัดเด้งตีรุนแรงนะครับต่อยไว้ก็มีชนะน็อกยกที่สี่สิงห์สยามปีบุญหลายที่ราชดำเนินชนะดีเซลสอดำเนินชนะปอนตเนสอภูมิพัฒน์นับต่อยวันลุมพินีแล้วก็ล่าสุดต่อยไว้ชนะเจ้าดีเซลสอดำเนินมาอีกครั้งหนึ่งครับต่อยวันลุมพินีมาสองครั้งหลัง ฝ่ายเจ้าพลังบุญแอสสันป่าตองรวพลังบุญวอสันใต้นะครับรวพลังบุญหมวดดับลำปางอายุยี่สิบสี่ปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนนะครับชกมาเป็นร้อยเช่นเดียวกันนะครับซ้อมอยู่วอสันใต้ที่เชียงใหม่อ่ะ ก็เป็นมวยถนัดขวานะครับประเภทขวา รุนแรงนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับปลายปลายก็มีอึดต่อยไว้ก็มีชนะน็อกยกที่สี่เจ้าบังกัน บังกรทองเพชรเกียรติเพชรนะครับวันนั้นบังกรทองนี่ ไหลหลุดนะครับดูว่าน่าจะมีงานนะสำหรับเจ้าบังกรทองวันนั้นมาคามาไม่สู้ด้วย แล้วก็แพ้น็อกไปตามระเบียบ แล้วก็แพ้เจ้าเมากี จออรบุญที่อ้อมน้อยนะครับล่าสุดแต่ไว้ชนะเจ้าซาเวียสอเตจับปันนะครับไปต่อยวันมาเช่นเดียวกันสำหรับเจ้าพลังบุญ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าปันศักดิ์ววันทวีนะครับดูดีกว่านะครับออกไปที่เจ้าปันศักดิ์ววันทวีจะชนะปาลังบุญแอสสันป่าตอง ข้อสรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกผมบอกที่เจ้าจัดใจน้อยลักกี้บันเทิงจะชนะปอนนำโชคสอภูมิพัฒน์ คู่ที่สองเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังจะชนะตองพยัคฆ์จอมโบดติดหลวงพี่น้ำฝน คู่ที่สามนะครับเจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยยิมจะชนะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต คู่เอกนะครับปันศักดิ์ววันตวีจะชนะพลังบุญแอสสันป่าทอง มวยชอบผมสองตัวนะผมชอบไปที่เจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยนะคู่ที่สามนะครับได้สูงได้ลอยแล้วก็ประเภทมวยเข่าด้วยกันนะผมตีกันยันเช้านะครับออกที่เจ้ายอดเพชรเพชรพรหมคุณมวยไทยยิม จะชนะยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต และมวยชอบตัวที่สองนับออกที่เจ้าปันศักดิ์ววันตวีนะครับจะชนะพลังบุญแอสสันป่าทองนะครับสองตัวอย่าลืมนะครับยอดเพชรกับปันศักดิ์นับสำหรับมวยน่าเล่นวัน อาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองธันวาคมนี้นะครับออกไปที่เจ้ายอดเพชรนะครับยอดเพชรคู่ที่ สามนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับออกไปที่เจ้าปันตักววันตวีก็ฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับมวยหูนะครับตัวช่วยนะครับลองโทร เข้ามาฟังกันดูนะครับสมัครกันดูวันละหนึ่งร้อยบาทเองนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์นะครับกับตโลแกนต่อแบบมีของรองให้รู้จักนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณสมาชิกทาง YouTube ด้วยนะครับที่สมัครกันเข้ามาหลายคนหลายท่านนะครับเครื่องหมดนะครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์นี้ก็ลุ้นกันอีกนะครับว่าจะสมัครกันทันหรือเปล่า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ รับเบอร์นี้จำไว้ขึ้นใจนะครับโชคดีมีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ